สวัสดีครับ พบกับช่องพี่บอยณรงค์หนูขาวนะครับสวนเกษตรหลังบ้านพี่บอยน้องเฉาก๊วยนะครับ วันนี้นะครับก็ใกล้จะเป็นมื้อกลางวันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่บอยจะพาไปทำอาหารนะครับสำหรับท่านใดที่จะไปออกแคมป์หรือตั้งแคมป์เราก็มาซ้อมในการทำอาหารก่อน แต่วันนี้พี่บอยจะทำอาหารแบบ outdoor นะครับวันนี้เราจะไปทำอาหารกันในสวนหลังบ้านนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยแมกไม้ ผลไม้ที่เราปลูกอย่างเช่นชมพู่มะม่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นขนุนมะพร้าววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำอาหารกันที่ท้ายสวนของเราในวันนี้นะครับ เมนูในวันนี้มีอะไรนั้นนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับผมเพราะว่าดูแล้ววัตถุดิบของเราที่มีก็จะมีลูกชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็พริกแกงป่าเมืองกาญนะครับ แล้วก็เราก็จะเก็บในเรื่องของใบมะกรูดท้ายสวนของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน เราจะมีในเรื่องของ ผักในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบในสวนของเราเนี่ยแค่เราเดินมาข้างหลังสวนนะครับไม่กี่ก้าวเราก็จะได้ในเรื่องของวัตถุดิบที่เราต้องใช้ในการประกอบในการปรุงอาหารสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับเหล่าสมาชิกน้องๆของเราไม่ว่าจะเป็นน้องเฉาก๊วยนะครับ น้องเฉาก๊วยก็พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้น้องเฉาก๊วยก็พร้อมนะครับ น้องปีโป้ก็มานะครับ น้องกาแฟนะครับ ผมน้องกาแฟก็ด้วยนะครับส่วนน้องปีโป้นี่ก็จะมาเป็นในเรื่องของชอบกินชมพู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็พากันเดินไปนะครับ ในที่เราเตรียมจะทำในเรื่องของอาหารกันนะครับ ทุกคนในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะเดินทางผ่านสวนชมพู่ของเราไปด้วยนะครับ ในนี้สวนชมพู่เรานะครับ วันนี้ชมพู่ก็เริ่มน่าจะต้องได้เก็บกันแล้วนะครับ ผมนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องมีในเรื่องของการเก็บชมพู่เนาะนะครับ แต่ว่าเราจะเก็บในช่วง บ่ายๆเย็นๆของวันนี้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ มีผลกับชมพู่เป็นอย่างแรงเลยนะครับ ชมพู่จะไม่ค่อยแดงนะ แต่รสชาติหวาน เต็มที่เลยนะครับ หวานได้ที่เลยนะครับ แต่ชมพู่เหล่านั้นก็มี หลายรุ่นนะ รุ่นที่ห่อก็ยังมีนะครับ แล้วก็ เราก็จะเดินไปดูในเรื่องของวัตถุดิบกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมีอะไรบ้าง เราก็จะพาเพื่อนๆไปเตรียมวัตถุดิบในการทำ อาหารมื้อกลางวันสำหรับวันนี้กันนะครับ เราก็อยู่บริเวณท้ายสวนเลยนะครับ วัตถุดิบของเรานั้นมีอะไรเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกชิ้นที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ พร้อมปรุงนะครับ เราก็เตรียมพร้อมนะครับผมนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของวัตถุดิบใช่ไหมครับ เราก็จะมีนี่นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นพริกซอยใบมะกรูดนะครับ ผมน้ำมันพืชพริกแกงนะครับ แล้วก็ มีผักชีฝรั่งที่เราปลูกเองนะครับ เราก็พร้อมในการปรุงอาหารแล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณในการเข้ามารับชมนะ เดี๋ยวพี่บอยปรุงอาหารก่อนนะครับ สวัสดีครับผม